สวัสดีครับ ช่องป้าหลานชวนชิมนะครับผม สำหรับวันนี้ไปกู้ตุ้มกันอีกแล้วจ้า สำหรับวันนี้นะครับวันที่3นะครับ มกราคมนะครับ2567นะครับผม ไปดูกันครับวันนี้จะหมานไม่หมานนะครับผม ในเวลากู้พอดีครับ อาหารพร้อมนะครับเหยื่อพร้อม ก็ต้องใช้เวลาเดินทางหน่อยนึงนะครับ ห่างบ้านไกลหน่อยนะครับ นี่ครับพอดีเจอตุ้มนะครับที่หายไปนะครับที่โดนขโมยและโดนทิ้งตุ้มนะครับผม ก็มีปลาเหลือกลับมา3ตัวนะครับ ก็เลยเอาขึ้นเรือมาด้วยนะครับ ไปดูกันครับลูกที่1นะครับว่าจะมีตัวไม่มีตัวนะครับ ไป โอเคครับลูกที่1ลงจอดจ้า นี่ครับลูกแรกลงน้ำเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม
สองให้เร็วครับ
โอเคครับลูกที่1มาแล้ว เราจับเรือไว้ด้วยแป๊บนึง เขามีตัวนะครับลูกที่1เอาเรื่องเลยครับ จะได้เลยครับลูกที่1โอเค ทำการใส่อาหารแล้วลงต่อเลยครับ โอเคครับไปทำการใส่อาหารลูกที่1ก่อนนะครับผม เอาเรื่องครับ3ช่องแน่นเลย ลูกแรก โอเค ทำการมัดปากก็ลงต่อเลยนะครับลูกที่1นะครับเดี๋ยวไปต่อกับลูกที่2ครับผม โอเคจ้าลูกที่2ลงจอดครับผม โอเคครับลูกที่2นะครับลงน้ำเป็นที่เรียบร้อยจ้า ลูกแรกเอาเรื่องนะครับผม
เก็บลูก
นี่ครับลูกที่2นะครับขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้า
งาก็หัก หักแล้ว งาไม่มาตรฐาน เออ เก็บ
ลูกที่สองได้นิดหน่อยนะครับผม ทำการเก็บไปเลยนะครับเขาไม่ค่อยมีตัวแล้วตรงนี้
งาหักด้วยไม่มีตัวด้วย
ต่อกับลูกที่สามนะครับ ครับ สองลูกก็เอาเรื่องอยู่นะครับ โอเค เดี๋ยวไปต่อกับลูกที่สามนะครับผม โอเคครับไปต่อกับลูกที่สามกันเลยจ้า โอ้ย วันนี้น่าจะกู้แค่3ลูกนะครับผม ก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกันครับ โอเคลูกที่สามลงจอดครับผม นี่ครับลูกที่สามนะครับลูกที่สามนะครับขึ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม มาดูกันมีตัวไหมเอ่ย นี่จ้ะ ลูกที่สามเอาเรื่องครับผม เต็มลำครับ
ภารกิจ
โอเคครับสำหรับวันนี้จบภารกิจนะครับ3ลูกนะครับ ไป
ไปได้
กลับบ้านได้ครับผม
บางที่มันไม่มีตัว
สวัสดีครับ ครับ เดี๋ยวทำการใส่อาหารเสร็จก็ลงต่อเลยครับสำหรับลูกสุดท้าย นี่โอ้โหนี่เอาเรื่องนะครับ3ลูกแน่นล้ำอยู่เหมือนกันครับ ไป กลับบ้านกันได้ครับผม สำหรับวันนี้นะครับนี่จบภารกิจแค่3ลูกนะครับผม โอ้ยเต็มลำครับเต็มลำ เต็มลำกันอีกแล้ว โอเคจ้า กลับบ้านได้ครับผม ไป